โทรุครับ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Toru Club รายการที่จะชวนทุกคนมาทำงานประดิษฐ์สุดเจ๋ง และการสร้างสรรค์งานศิลปะที่ต้องร้องว้าว บอกเลยค่ะว่าเทคนิคที่เราจะมาสอนกันนะคะ ทุกคนก็สามารถทำไปด้วยกันได้แบบง่าย ๆเลยค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปดูนะคะว่าวันนี้พี่หนูนุ้ยจะมาสอนอะไร อย่าลืมทุกคนกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ ให้กับทาง Toru Club ด้วยค่ะ วันนี้นะคะพี่หนูนุ้ยก็จะชวนทุกคนมาทำกระเป๋าคุณหนู นี่จะเป็นกระเป๋าใส่ของปุ๊กปิ๊กน่ารักแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งขั้นตอนการทำก็ไม่ยากเลย แล้วก็ใช้อุปกรณ์น้อยมากๆด้วย อย่างแรกนะคะที่ทุกคนจะต้องมีนั่นก็คือตัวสี CreamColorPencil แบบนี้นะ นี่ก็จะมีทั้งหมด 12 สีให้เลือกเลยนะคะ อย่างที่ 2 ค่ะ นั่นก็คือเจ้าตัวจานกระดาษตัวนี้นะคะ เอาไว้สำหรับทำกระเป๋าค่ะ แล้วก็จะต้องมีคุณพู่กันด้วยนะคะ คุณพู่กันแล้วก็คุณกระบอกน้ำใส่พู่กัน แล้วก็กาวกรรไกรค่ะ ก็ถ้าเกิดทุกคนมีอุปกรณ์พร้อมแล้วก็มาทำกันไปพร้อมๆกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็เตรียมจานกระดาษแบบนี้นะ แล้วก็พลิกคว่ำลงค่ะ ต่อไปแล้วก็มาวัดเนาะเพื่อที่จะหาจุดกึ่งกลางของตัวจานนะคะ แล้วเราก็เอาไม้บรรทัดอย่างนี้นะ ลากเส้นไปเลย จากนั้นนะคะก็ใช้กรรไกรค่ะ ตัดจะได้ออกมาเป็น 2 ชิ้นส่วนแบบนี้เนาะขั้นตอนต่อไปค่ะเราก็จะเลือกใช้ชิ้นส่วนหนึ่งนะทำให้เขาเป็นกระเป๋าแมวเหมียวดีกว่า นี่ก็ใช้ตัวดินสอไม้นี่แหละค่ะ วาดไปได้เลย หรือถ้าเกิดใครไม่มั่นใจไม่อยากวาดลงไปในนี้นะคะ ก็สามารถใช้กระดาษค่ะ กระดาษที่บ้านเรามีนี่แหละกระดาษในสมุดวาดเขียนค่ะ วาดก่อนเนาะแล้วก็ตัดแล้วค่อยเอามาแปะก็ได้นะคะ เริ่มลงมือระบายสีพี่หนูนุ้ยก็จะใช้เป็นตัวสี Cream Color นะ วิธีใช้ก็เปิดฝาออกมานะคะ แล้วก็เวลาเราใช้ค่ะก็ให้เราหมุนเนาะมันสามารถหมุนขึ้นหมุนลงได้นะคะ แล้วก็หมุนแล้วก็ระบายลงไปได้เลยตัวสี Cream Color นี่นะคะ เขาจะเป็นสีเนื้อครีมค่ะ คุณสมบัติเด่นๆเลยนะ ของสีเนื้อครีมของ Toru นะคะ ก็คือตัวเนื้อสีเขาจะนุ่มมากค่ะ เหมือนครีมเลยนะทำให้เด็กๆค่ะ สามารถระบายได้ง่ายนะ น้องๆวัยอนุบาลค่ะ หรือว่าวัยเริ่มหัดระบายสีเนี่ยสามารถใช้ได้เลยนะคะ ที่สำคัญค่ะ ตัวเนื้อสีเขานะคะ ก็มีสีสันที่สดใสนะคะ เด็กๆระบายสนุกแล้วก็ยังปลอดสารพิษอีกด้วยนะ ตัวสี Cream Color ของเรานะคะ ก็จะได้รับมาตรฐานค่ะ จากทั้ง AP CE KC นะคะและนอกจากตัวสี Cream Color นะคะ จะระบายแบบนี้แล้วนะเขายังสามารถแปลงร่างได้ด้วยนะเด็กๆ รู้เปล่าเอ่ย เพราะว่าตัวนี้ค่ะ เวลาเราเอาพู่กันจุ่มน้ำลงนะคะ ก็จะสามารถแปลงร่างค่ะ เป็นสีน้ำได้เลย ระบายค่ะไปตรงพื้นที่ที่เราระบายสีไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะ นี่เห็นไหม กลายเป็นสีน้ำเรียบเนียนเลยนะคะแล้วก็วิธีการระบายสีนะคะแนะนำว่าให้เราเริ่มต้นจากลงสีอ่อนก่อนเนาะแล้วเราค่อยลงสีเข้มทีหลังนะคะเวลามันเลอะแล้วมันจะได้แบบแก้ง่ายอ่ะอันนี้ก็ได้หน้าน้องแมวคร่าวๆมาแล้วนะพอถ้าเกิดมันแห้งแล้วค่ะเราก็สามารถใช้สีค่ะลงทับได้เลยนะคะแต่ว่าต้องเป็นสีที่เข้มกว่านะเขาจะได้ลงทับแล้วก็จะได้เห็นตัวครีมคัลเลอร์ตัวด้ามของเขาจะเป็นแบบด้ามเล็กๆนะคะเราสามารถระบายเป็นพื้นที่เล็กๆได้เลยเนี่ยใช้เขียนเหมือนแบบดินสอสีได้เลยนะคะเนี่ยต่อไปเป็นตาดีกว่าประมาณนี้เดี๋ยวใช้สีขาวก่อนนะคะลงเป็นตาขาวของแมวเหมียวเดี๋ยวลงตาฟ้านะต่อไปเราได้หน้าแมวเราแล้วนะคะแล้วก็มาตกแต่งอุปกรณ์เพิ่มเติมดีกว่าเนาะมีแมวเนาะก็ต้องมีหูแล้วก็มีหนวดวิธีการทำนะก็คือเดี๋ยวให้เตรียมกระดาษนะคะแบบนี้นะแล้วก็เอาคุณน้องแมวอย่างเงี้ยมาเทียบไว้ข้างๆก็ได้แล้วเราก็วาดลงไปเลยหูแมวเป็นแบบสามเหลี่ยมนะคะหูสามเหลี่ยมเดี๋ยวเราเอาข้างในเป็นสีชมพูนะคะระบายไปได้เลยแล้วก็จะใช้สีส้มระบายที่หูเขานะนี่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราระบายไปแล้วแล้วเขาทู่แบบนี้นะคะเราก็เพียงแค่หมุนเขาขึ้นมาแล้วก็ระบายต่อได้เลยแต่ว่าอย่าหมุนเยอะจนเกินไปแบบนี้นะเพราะว่าถ้าเกิดเราหมุนเยอะเนี่ยเวลาระบายบางทีตัวสีมันอาจจะหักได้นะคะวิธีใช้ก็คือถ้ามันหมุนเยอะเกินไปเราก็หมุนมันเข้ามาใกล้ๆประมาณนี้ก็ได้ก็ระบายไปให้เต็มๆเลยหรือถ้าเกิดบางคนอยากจะระบายน้ำอีกนะนี่กระดาษตรงนี้ก็ระบายน้ำได้นะปึ๊บปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวระบายน้ำให้ดูข้างหนึ่งดีกว่าก็ใช้พู่กันจุ่มน้ำเหมือนกันค่ะปัดน้ำออกนิดนึงแล้วก็ระบายไปตรงพื้นที่ที่เราลงสีไว้แล้วนะคะนี่เห็นไหมจากเมื่อกี้มันจะมีพื้นที่ขาวๆอยู่แล้วก็เอาน้ำเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยค่ะให้เขาเต็มพื้นที่เลยนี่ เสร็จแล้วต่อไปตัวหนวดแมวเราก็ใช้สีดำดีกว่าขีดไปได้เลยนะคะขีดไป3เส้นแล้วแต่เลยนะว่าอยากได้เส้นเล็กเส้นใหญ่พอเราได้ตัวตกแต่งเสร็จแล้วนะคะเราก็ใช้ตัวกรรไกรตัดก็ถึงขั้นตอนของการประกอบร่างแล้วจะใช้เป็นกาวฟูเอกินะคะติดกาวไปเลยตัวนี้จะเป็นกาวที่ผลิตจากแป้งข้าวโพด 100% นะคะนำเข้าจากญี่ปุ่นเด็กๆสามารถใช้งานได้เลยปลอดสารพิษนะคะต่อไปเจาะรูนะคะเพื่อที่เราจะได้ร้อยเชือกก็สามารถให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยได้เลยนะทาดามอันนี้ก็เสร็จแล้วนะสำหรับตัวกระเป๋าคุณหนูถ้าเกิดใครนะคะระบายเลอะอันนี้ก็ไม่ต้องเป็นกังวลนะสามารถใช้ผ้าชุบน้ำค่ะหรือว่าใช้ทิชชู่เปียกเหมือนพี่หนูนุ้ยนะเช็ดทำความสะอาดได้เลยนี่เห็นไหมเช็ดง่ายมากนี่เลอะมือเลอะมือก็เหมือนกันค่ะสามารถล้างน้ำหรือว่าเช็ดออกได้นะคะทาดา เสร็จแล้วนะคะกับกระเป๋าคุณหนูวันนี้พี่หนูนุ้ยก็ทำเป็นลายน้องแมวเหมียวสีส้มสดใสแบบนี้เลยนะคะ เป็นไงกันบ้างคะทุกคน ใครทำเป็นลายอะไรนะคะ อย่าลืมมาแชร์ใต้คอมเมนต์นี้ให้พี่หนูนุ้ยและชาว Toru Club ของเราดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ ถ้าเกิดใครชอบกระเป๋าคุณหนูน้องแมวเหมียวจาก Cream Color ของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ ให้กับทาง Toru Club ของเราด้วยค่ะ วันนี้พี่หนูนุ้ยและ Toru Club กับสี CreamColorPencil ค่ะ ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมค่ะ ติดตามเราและเราก็จะมีงานประดิษฐ์สุดเจ๋งนะคะ มาแนะนำแล้วก็มาชวนให้ทุกคนทำตามกันได้แบบง่ายๆเลยสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ